สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องโต้ะปาแกฟาร์มนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำยา กำจัดไรแล้วก็ป้องกันไรนะครับ ไรที่อยู่ในไก่นะครับ แล้วก็ในเล้าด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นส่วนผสมของเรานะครับ ก็จะมีนี่ครับ กระถางหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ จะมี ใบน้อยหนานะครับ ใบน้อยหนาของเรา นี่ก็จะเป็นใบน้อยหนานะครับ ก็เด็ดไปเด็ดในสวนของพ่อมานะครับ นี่ก็จะเป็นใบน้อยหนานะครับ แล้วก็ จะมียาสูบนะครับ หรือว่ายาเส้นนะครับ นี่ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ยาเส้นห่อหนึ่ง นี่นะครับก็จะเป็นเหล้าขาวนะครับ จะเป็นเหล้าขาว แล้วก็ถ้าพี่น้องไม่มีใบน้อยหนานะครับ ก็ใช้เป็นใบสาบเสือก็ได้นะครับ เพราะว่าก็กลิ่นแรงกลิ่นฉุนเหมือนกันนะครับ ใช้แทนกันได้นะครับ ใบสาบเสือ แล้วก็นี่นะครับขาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีน้ำน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับ ไม่ต้องมากมากนะครับ น้ำเปล่า ครับผมขั้นตอนแรกเลยเราก็ นี่นะครับ เอา ยาสูบนะครับ ยาสูบแกะออกแล้วก็ ใส่ไปในถังที่เราจะใช้หมักเลยนะครับ ก็ แกะให้หมดเลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผม ไม่รู้ว่าต้องดูปริมาณก่อนครับว่ามันจะเยอะขนาดไหน ก็กะๆเอานะครับ นี่ครับ เวลาเสร็จแล้วก็ ขยี้ขยำให้มัน ออกจากกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากับใบ น้อยหน่าของเรานะครับ ก็ขยี้ ให้มันออกจากกันหน่อยนะครับ เพื่อที่จะง่ายในการขยำกันนะครับ ครับผมหลังจากนั้นเราก็จะใช้ใบน้อยหนานะครับ เอามาขยี้เหมือนกันนะครับมาขยี้ ฉีกให้ เพื่อที่จะเวลาหมักมันจะได้ คายน้ำออกมานะครับคายกลิ่นใบออกมาได้ ง่ายขึ้นนะครับนี่ก็ ฉีกไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งละเอียดได้ยิ่งดีนะครับแต่ว่าอันนี้ ก็ ผมรีบนะครับก็เลย ไม่ได้ทำให้ละเอียดมากนะครับ นี่นะครับผมหลังจากที่เราขยี้ใบน้อยหนาเสร็จแล้วนะครับเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หน่อยนะครับ นี่นะครับครับผมหลังจากนั้นเราก็จะใช้เหล้าขาวนะครับ ใช้เหล้าขาวที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับ เราซื้อมาเพื่อใช้ในการรักษานะครับ ไม่ได้เอามาทำสิ่งอื่นอย่างใดนะครับ เพราะว่าเราก็รับประทานไม่ได้นะครับ พอเราจะใช้เหล้าขาวหมดนี้เลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ครับเทลงไปแล้วก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ เพื่อที่จะให้ไรมันเมานะครับ ครับหลังจากนั้นผมเห็นเหมือนยาสูบยาเส้นมันจะน้อยไปนะครับ ก็เลย เหลือเห็นเหลืออยู่สองสามซองก็เลยใส่ให้หมดเลยนะครับ เพราะไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไรนะครับ เพราะว่า ตัวผมเองก็ไม่ได้ดูด แล้วก็ที่บ้านก็ไม่มีใครดูด บุหรี่หรือสูบใบจากด้วยนะครับ ก็เลย ใส่ให้หมดเลยนะครับ กะเอานะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องน้อยมากนะครับ กะให้พอดีกับที่เราจะใช้นะครับ เพราะว่า ไก่ไข่ของผมก็มี ยี่สิบสามสิบ ตัวนะครับ แล้วก็ผมก็จะเอา ไว้ฉีดในเล้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไล่ไรป้องกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ลูกไก่เราก็ออกเยอะนะครับ ก็เลยต้องป้องกันดีที่สุดนะครับ ตอนนี้หน้าฝนด้วยนะครับ ครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอคลุกเคล้าเสร็จเราก็จะผมก็จะ ใส่น้ำเปล่านะครับ แล้วก็เวลาใช้ผมก็ ตักออกมาผสมกับน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็เอาตัวไก่จุ่มเลยนะครับ หรือว่าจะสะดวกฉีดก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาน้ำใส่นะครับ แล้วก็ ใส่ไม่ต้องมากนะครับ ให้พอดีกับใบแล้วก็ไอ้นี่นะครับ แล้วก็หมักไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นก็เอาออกมาใช้ได้เลยนะครับ เอาไว้ฉีดตามเล้าไก่เล้าอะไรได้นะครับ ไล่ไรอะไรอย่างดีเลยนะครับนี่ ก็เป็นวิธีบ้านๆนะครับ ก็ป้องกันกันไปนะครับ จะได้ไม่สูญเสียกันนะครับ ก็ปิดฝาไว้นะครับ เวลาเก็บไว้อย่าให้โดนแสงแดดนะครับ ปิดฝาไว้ ครับเวลาผมใช้ก็นั่นแหละครับ เอาไว้ฉีดก็ได้นะครับ ฉีดก็ได้หรือว่าเพื่อนๆจะเอาผสมกับน้ำสะอาด แล้วก็เอาตัวไก่จุ่มลงไปเลยก็ได้นะครับ แต่ก็อย่าให้เข้าปากนะครับ เพราะว่ามันมีเหล้าอยู่เหล้าขาวอยู่นะครับ ก็ปิด จุ่มไปสักครึ่งตัวไก่ก็ได้นะครับ ครับผมวันนี้ก็ ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ